สบายดีพี่น้องสุขุสุขคน ตอนนี้กะกี่ก๊อบกับพ่อเพิ่นกะ กำลังสิเอามาหุงสุกพี่น้อง ยื้อเลยยื้อเลย อึ๊บอู้ โอ้เก่ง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 ปิดนะแม่กลุกกิด
<laughs>
ปิดลงมากินไว้ไว้
ไปมาปิดให้
ปิดลงมากินไว้ยืน
ดูท้ายนี้ท้ายนี้แป๊บเดียว
จำ
ดูพ่อปิดให้
ฮึบ อึ้งสองสาม
โอ้ยมาถึง
ฮึบอึ้งเอ้า กระโดดกลับมาขึ้นพ่อมึงขาสั้น อึ๊บโอ
เออได้แล้้ว
ได้แล้ว มงสุกพี่น้อง หน่วยนั้นกระสุกเลยเฮ้ย
ตามไปก่อน
เอาไปกันวะนั่นอีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง
ไอ้ยังหน่อยนึง
ตั้งหมกห่วงตั้งหมกม่วงวะตั้งหมกหุ่งบ่ได้สุก
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อัน ตั้งบ่ดกดะ
บดกบ่ฮู้ปลูกบดกปลูกกล้วยปลูกก็บ่เป็นหมากเนาะ
สามหน่วย สี่หน่วย สังเกตเบิ่งพี่น้องกอกล้วยจิตตายเฒ่าตายแล้วพี่น้องหาบ่เป็นมาก ได้ปีกว่าล่ะ
เอ้ย ยะ
หามีลูกมีเต้าแต่บ่เป็นมากมันเป็นจังไดพี่น้อง
ยะ ยะ
หรือว่าเป็นน้ำข้นปลูกบะ
น้ำข้นปลูก
เป็นน้ำข้นปลูกมันบ่แพ้บ่พื้น
โนสมีแต่โน
นี่แต่นอกบ่มีหน่วยพี่น้องเอ้ย
เอาไปเอาไปให้มันสุกก่อน
ยินก็คล้ายแบบ เกิดมาเป็นคนแต่คนหนึ่งมีบุญคนหนึ่งบ่มีบุญเนาะเฮ็ดจังใดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ดอกไม้ดอกไม้
สิดุสิมั่นส่ำใด
ดอกไม้
ก็บ่ได้ ถ้าเฮาบุญบ่มีคือนี่เลย
ดอกไม้ ไป
ปลูกกกกล้วยกับมึงนี่
ไปพาหุงไป
งามกอบากใหญ่จนสิเฒ่าตายแล้วบ่ได้กินมากปีปลายสิเข้า2 ปีแล้วพี่น้องเคยเห็นอยู่บ่ กอกล้วยบ่เขียวบ่เป็นมากพี่น้อง ไปเอาหมูหุ่งไปกินดีกว่า สบายดีพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนมากินมะฮุ่งยามแลงพี่น้อง มะฮุ่งสุก มะฮุ่งบ้านๆธรรมชาติ หมูมี อัน
ปลูกเองสามหน่วยคะแนน
บ่เขียวปลูกพี่น้องเอ้ยไม่หยังกับบ่ดก
สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ
ปลูกบะกล้วยกับบ่เป็นมาก
ปลูกหุ้งอะไรสี่หน่วย
ได้สี่หน่วย บ่มีบุญ
โอ้ย
นี่เนาะพี่น้องคนบ่มีบุญเฮ็ดจะไดก็บ่มีบุญ
มากินเปลือกนะทีมได้เปลือกนะกัดปากนะ
เฮ็ดเวียกทุกแทบตายก็ยังคือเก่า
เฮ้ยมันเฮ้ย ไม่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
มันทันละเละเหอะ
ต้องบวมไปคืนนึงพุ่น
ต้องไว้อัน ให้แบบว่าจน
ปิดแล้วมาบวมไปคืนนึง
ให้ได้ กี่กอบยา
เป็นมัดแขนบ่มันนี่
มัดแขนห้ามเท่ามี บ่เขียวบ่ได้เฮ็ดโอทีมื้อนี้พี่น้อง จักเสียดหยังกินแรงสู้บ่เขียวกิน ยังคิดเมนูบ่ออกเลย
ทอดไข่แล้วพอแล้วทอดไข่
สงสัยเมนูทอดไข่แล้วมัน กี่กับก็ได้ ออกนมแล้วก็หิวด้วยพี่น้องเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวมันกินบ่ได้รู้มันเคี้ยวบ่ได้กินบ่ได้
เฮ้ย เฮ้ยอาจารย์มาเลย ตายอาจารย์มาเลยตายอาจารย์มาใส่นี่
จานเลย เอ้ยไก่
เจ็บ
มันกัดปากเลยลูก
<coughs> ปลาละครึ่งนึงก่อนฮะ กินมาเวิร์ดหรอ เราต้องไปกินเปลือกก่อนเลย อุ้ย อุ้ย
เพชรหรือเปล่ากอบ เอาไปหายพ่อปะ
อะเฮ้
หายพ่อปะ ไปใส่ฟ้า กินบ่มหุ่งนี่ เม็ดลายขนาดพี่น้องเม็ดลาย มา
เดี๋ยวใจเย็นเย็นมาฝ่ามาฝ่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนแน่จึงกิน กินแน่จึงกิน มากินได้เม็ดมาดูเอ๊ะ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 
เอาเบิ่งคือเนาะ
เทียบกินมาเป็นอันนี้เทียบ กินตัวเหลืองมันเด้อตัวดำบ่กินเด้อ ตัวนี้บ่กินตัวนี้ เทียบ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  โยนเทียบ แนวบ่แพ้พันบ่ไว้แนวเทียบ
เม็ดดำมันบ่แพ้พันธุ์บ่
มันเด้มันบ่ฮู้นี่เด้บ่แพ้บ่ได้
แม่มันเป็นน้ำคน
ปลูกใหม่อีกจักหน่อยปากกาไว้กาใส่ผักหอมนานผักหอมเฮา
เอาไป
กาใส่นานผักบัวไว้ก็ได้
หยุดกล้องเลยค่ะ มากินได้ไหมเข้ามาหนึ่ง
อ่ะ
เออน้องไต่เข้าทางพวก
เก็บ อุ้ย
พาใส่เพื่อไปเก็บมะเขือเฮียมา
สบายป้าลุง
บัวใหม่ผู้หญิงอื่น
ยังแข็งบะ
ต้องพักหาต่ำ
แข็ง มันแข็ง กรอบนะ มันนั้น ขับสดๆจากกกไม่ได้จะแข็งเนาะ ก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง ไม่มากินเนาะ เข้ามาไหม
สบายดีพี่น้อง
ครับกิน
แซ่บบ่ล่ะ
ผัดจะพันนี่มันแข็งอ่ะ
มันกรอบ
มันก็ความคือแข็ง เปลือกจะเหลืองไปละข้างในยังแข็งยังกรอบ หาตะหวาน แต่มันบ่อ่อน
เต็มก๊อกจนจะเต็มปากถมถึง
มาเด้อพี่น้อง FC กินมะฮุ่งกินมะฮุ่งกรอบ
เอาตัวนี้เอาให้พอเลย ได้
แซ่บ หวาน จึกอื่นลงลุกป้ามันก็กรอบ
ก็ตำพอดีแซ่บเลย ตำกรอบๆ เลย
ตำแล้วทอดไข่บ่
เค็ม
มาจะไปเห็น
มันมีงาม ไงเก็บ นี่มันห่วงเลย
มาใส่
เพราะเราว่าสกัดตัวมันเดือด
มันเอาบางอย่างให้พ่อมันนะ ใช่ไหม
นะครับ พอตัวบ่
ไปให้พ่อมึงกับพ่อมึงหาย
มักโม่
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า คลิปนี้ก็ไม่อย่างไรพี่น้อง ขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจ
มีหมากฮุ่งสุกหน่อยหนึ่งเนาะ คลิปนี้มีหมากฮุ่งสุกหน่อยหนึ่ง มียังได้
สบายดี สบายดี
สบายดี บ๊ายบาย
สิตำหุ่งกินกับทอดไข่แมลง บาย